สนใจรับหอมแดง หอมลูกหมาก ลูกกลมๆ โตๆ หัวใหญ่ๆ ปลูกแบบปลอดภัย แมลงไม่ไล่ หญ้าไม่ถอน น้ำรดบ้างไม่รดบ้าง เติมปุ๋ยคอกนิด พรวนดินหน่อย รอเวลาสักเล็กน้อย สามเดือนแล้วเก็บหัวพันธุ์ออกมา ระยะนี้เป็นระยะพักหัวพันธุ์นะคะ หัวพันธุ์ของเราก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็แค่ใหญ่กว่าเหรียญสิบ เหรียญห้า ประมาณสามเท่าค่ะ มีแบ่งมัดเป็นมัดละครึ่งกิโลและมัดละหนึ่งกิโลนะคะ สำหรับคนที่จะเอาไปปลูกต่อ แนะนำให้ลงปลูกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ เพราะระยะนี้เป็นระยะของการพักหัวพันธุ์ ถ้าถามว่าทำไมต้องพักหัวพันธุ์ เราพักหัวพันธุ์เพื่อให้หัวหอมสะสมพลังงานให้เพียงพอสำหรับการไปเจริญเติบโตใหม่ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้เก็บไปไว้กินไว้ทาน เราก็ต้องบอกตรงนี้เลยค่ะ ว่าหอมแดงก็คือหอมแดงค่ะ รสชาติก็คือหอมแดงบ้านเราเลย หอมแดงทั่วไปที่ปลูกในภาคเหนือภาคอีสาน สามารถทำอาหารได้ทุกเมนูของบ้านเราเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากเก็บไปไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วไม่สามารถลงปลูกในรอบนี้ได้ เพราะอาจจะลงหอมแบ่งหอมบัวเลยไปแล้วนั้น สามารถเก็บหอมไว้เป็นพันธุ์ลงปลูกรอบปลายปีได้นะคะ ต้องบอกว่าพันธุ์หอมรอบนี้มีจำนวนจำกัด ถ้าเก็บได้เก็บก่อนเลยนะคะ